ค่ำๆแลงๆมาก็สิเฮ็ดกับข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดแกงเขียวหวานบักเขือตาเจ้าพระยาครับ
แก่เนาะ มันไม่เลือกมะเขือหนุ่มๆมา
ไหน โอ้นี่เลือกงามๆแล้วเนี่ย
อันนี้หนุ่มแล้วเหรอ
ใช่
แก่
อันนี้คืองามๆในร้านละที่มี
เหรอ
ใช่
หนุ่มกว่านี้ก็
คือมัน
ต้นได้กินในต้นแล้วเหรอ
ไม่สดไง วันนี้มะเขือไม่ค่อยสดเท่าไหร่ ต้องผ่ามะเขือแช่น้ำเกลือไว้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว มันจะดำไม่สวยงาม ด่วนๆเลยครับ หิวข้าวมากเลยตอนนี้ เมนูมื้อค่ำนี่จะเป็นเมนูที่ประดิษฐ์ประดอยนิดนึง เพราะว่าเราเป็นผู้แซบข้าว ส่วนประกอบต่อไปก็เป็นลูกชิ้นหมู วันนี้เราจะแกง
เอาอีกแล้วยกให้มาสองรอบอ่ะ
เขียวหวานใส่ลูกชิ้นหมู ใช่ ก็เลยแวะร้านค้า
ไม่ใช่
เดี๋ยวล้าง อันต่อไปก็เป็นเลือดนะครับ เลือด แกงเขียวหวานนี่ไม่ใส่เลือดมันก็กระไรอยู่
หรอมันเป็นของคู่กันเหรอ
ใช่ ใช่ แกงเขียวหวานเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ยังไงก็ต้องมีเลือดอ่ะ
มันเป็นของคู่กันนานแล้วเหรอ
เอ้า เคยกินแกงเขียวหวานไหมเนี่ย
เคยแต่หนู มันไม่จำเป็นต้องมีทุกมื้อก็ได้หรือเปล่า เอาอันใหญ่อันเล็ก
เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวมาใส่ถั่วงอกประมาณนั้นแหละ โอ้ยเห็นแล้วหิวข้าวหิวข้าว นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ เตรียมของครบทุกอย่างแล้ว ครับ เริ่มแกงเลย แค่นี้พอก่อน ใช้ไฟเบาๆหน่อย เดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน น่าจะได้ละ เดี๋ยวใส่พริกแกงเขียวหวานกับพริกแกงเผ็ดผสมกันลงไป เราไม่มีไก่ไม่มีหมูเราต้องใส่ลูกชิ้นเลย มาขอลูกชิ้นเลย ใส่ลูกชิ้นผัดเลย ก็เติมน้ำเติมมะเขือได้เลย ให้มันไปพร้อมกันเลย ใส่มะเขือไปขั้นตอนนี้เลยโอ้เติมเกลือไปพร้อมกันเลย มันจะได้กลมๆตั้งแต่ขั้นตอนนี้ เกลือประมาณนี้สักหน่อยพออีกหนึ่งอย่างที่จะใส่ก็คือน้ำตาล ไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลทรายแทน แกงเขียวหวานเนาะก็ต้องเค็มๆหวานๆหน่อยๆพอแค่นี้พอ แล้วก็จะปล่อยให้มันเดือด ให้มะเขือสุกเลยเนาะแล้วค่อยมาปรุงรสอีกทีหนึ่ง ช่วงที่รอให้มะเขือเปื่อยก็แช่ผัก เป็น โหระพากับ ใบมะกรูดเดี๋ยวไปซอย วันนี้ขาดพริกแดงที่ร้านค้าไม่มีพริกแดงเลย เดือดแล้วครับ เดี๋ยวปรุงรสด้วย ผงปรุงรสนิดหน่อย อ่ะพอ แค่นี้ก็อร่อยละ โอ้ยเดือด เดือดปุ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 ดหอมเลย หิวข้าวมากเลยตอนนี้ ใส่กะทิที่เหลือก่อน กะทิที่เหลือใส่ลงไปเลยครับ ขั้นตอนนี้ แล้วก็เลือด โอ้ เดี๋ยวเดือดรอบนี้ก็คือเป็นอัน เสร็จพิธี พร้อมเปิดงานละ เราซ้ายใส่ใบโหระพาครับ ใส่ไปเลย ใบโหระพาแล้วก็ใบมะกรูดซอย ปิดไฟเลยนะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ ร้อนๆ เมนูแกงเขียวหวาน ลูกชิ้น แล้วก็เลือด มาจัดไปวันนี้